สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เราก็มาตามต่อแนวทางของเจ้อุดรล่ะค่ะ เจ้อุดรให้แนวทางมาเป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะลาวพัฒนารุ่นกัน วันที่30นี่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขสิเป็นจังใดก็เข้ามาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวปล่อยแนวทางของเจ้อุดรไปแล้ว ตัวเลขหลานสาวมาก็จะได้ลงต่อกันไปล่ะค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งหลานสาวส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ ช่วงเช้านี่ก็จะเป็นแนวทางของเจ้อุดรล่ะค่ะ แนวทางของเจ้อุดร สายๆมาตามต่อของหลานสาวเนาะหรือปู่ขุนส่งมาให้ก็จะได้เบิ่งแนวทางของปู่ขุนล่ะค่ะ หรือปู่578ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะก็จะมีอยู่3-4อาจารย์ล่ะค่ะ3-4สำนัก ตัวเลขสิเป็นจังไดแต่ละสำนักก็เข้ามาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อชุดนี้เป็นของเจ้อุดรล่ะค่ะ เจ้อุดรให้แนวทางลาวพัฒนามาก่อนเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาชุดนี้ ค่ะ ขยับหนังสือแป๊บหนึ่งค่ะ ตัวเลขของ ลาวพัฒนาล่ะค่ะลาวพัฒนาเจ้อุดร งวดที่แล้วกะ พลาดกะหลุดไปเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขงวดประจำวันที่30เนาะค่ะเนาะ30 มิยอ66ค่ะ ลาวพัฒนา ลาว พัฒนาค่ะ ลาวพัฒนารูด หนึ่งค่ะรูดหนึ่ง รูดหนึ่ง เจาะสามตัวมาให้651 651 650 650 905 905 490 490เลขสามตัว 616 616 เลขสามตัวค่ะ เลขสองตัวรูด 1 10 15 16 60 65 50 65 50 18 19 90 18 19 90 ปากกาแดง ปากกา ปากกา ปากกาก็หมดแล้วปากกา ค่ะ เจ้อุดร ลาวพัฒนารูด 1 ค่ะ รูด 1 เลขสามตัว ค่ะ เด่น ค่ะ เด่น สองคู่เด่นค่ะ เลขสามตัว เลขสองตัวเด่นไปที่ 15 16 50 90 ค่ะ ของเจ้อุดร ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขของเจ้อุดรเนาะค่ะเนาะ เจ้อุดรให้มาลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 30 ล่ะค่ะ หลุดหนึ่งค่ะ หลุดหนึ่ง เลขสามตัวเด่นให้สองคู่ 651 650 905 490 616 ค่ะ เลขสามตัวเนาะ สองคู่ข้างบนนะเด่นค่ะ สามตัว เด่นให้สองหาง เลขสองตัว 10 15 16 60 65 50 18 19 90 ค่ะ เลขสองตัวเนาะ ตัวเด่นเด่นให้ 15 16 50 90 ค่ะ ชุดตัวเลขของเจ้อุดรเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาเนาะ ไปลุ้นไปลองไปเสี่ยงกันเบิ่งมื้อแลงนี่ล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขของเรา ยามเข้าก็เข้ากันตรงๆล่ะค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ยามเข้าก็เข้าแตกทั้งบนทั้งล่างล่ะค่ะ สองตัวสามตัว คลิปนี้ งวดนี้สิเป็นจั่งใดกะพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ จั่งใดกะขอให้ทางเอฟซีโชคๆหมานๆนำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ